รถเข้าใหม่ค่ะคุณพี่ขาคันนี้นะเป็นรถเทิร์นลูกค้านะคะซื้อสดไม่มี VAT ด้วยและราคาเบาๆด้วยนะคะ เป็น Space Wagon นะคะปี 07.08 คุณพี่รถใช้งานมือเดียวนะคะคันนี้เครื่องยนต์ 2.4 ค่ะคุณพี่ราคาเบาๆอยู่ที่ 179,000 บาทให้ดูภายในนะคะคุณพี่ได้เป็นเบาะหนังสีเบจหน้าจอ touch screen มีให้ครบๆเลยนะคะ สวยมากๆ สภาพนางฟ้าสุดๆเลยนะคะ และด้านท้ายคุณพี่ที่นั่งด้านหลังนี่กว้างขวางมากเลยนะคะคุณพี่ขาดูใหม่เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะสนใจนะคะ ติดตามได้ในคลิปเต็มได้เลย สวัสดีค่ะพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกับน้องกางเต็นท์เพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้น้องกางเต็นท์มีรถยนต์ 7 ที่นั่งมานำเสนอคุณพี่นะคะ เป็นรถเทิร์นลูกค้าค่ะคุณพี่ใช้งานมือเดียวประวัติศูนย์นะคะ คันนี้นะคะเป็นมิตซูบิชินะ Space Wagon ค่ะคุณพี่เครื่องยนต์ 2.4 เป็นรถมินิแวน 7 ที่นั่ง คุณพี่ขาสวยๆเลยนะ และราคาเบาๆด้วยนะคะ 179,000 บาทเท่านั้นนะ สีดำสวยๆเลยคันนี้นะซื้อสดไม่มี VAT เลยคุณพี่ขาเดี๋ยวพาไปชมรอบๆคันเลยว่าสภาพรถจะสวยขนาดไหนนะ ไฟด้านหน้าของเขานะคะ ตรงนี้นะคะได้เป็นแบบฮาโลเจนนะคุณพี่กรอบไฟดวงโตๆอย่างนี้เลยเดี๋ยวพี่อยากได้นะหนูขัดไฟให้ใสแจ๋วเลยนะ ไฟตัดหมอกมีมาให้นะคะพร้อมเซ็นเซอร์ด้านหน้าถึง 2 จุดด้วยกันคุณพี่สภาพสวย เลขทะเบียนได้เลข 3 ตัวนะคุณพี่เห็นไหมป้ายกรุงเทพแล้วนะคะ ได้นี่ค่ะล้อแม็กเดิมแท้ของเขาด้วยนะคะอันนี้ คุณพี่ขอบแม็กนี้ไม่มีรอยกินขอบฟุตบาทมาเลยนะคะ ยางคันนี้ก็เป็นยางปีใหม่อยู่นะคะคุณพี่คะ นี่สภาพดอกยางยังชัดลึกอยู่เลย แล้วก็โช้คด้านในนะคุณพี่นี่ค่ะ ของเดิมแท้ไม่มีการเปลี่ยนนะคะ จุดแต้ม QC จากโรงงานยังอยู่พ่นเคลือบกันสนิมให้แล้วเรียบร้อยค่ะคุณพี่นะไม่มีสนิมเลยนะสวยมากๆนะคันนี้คุ้มมากเลยนะ ใช้งานในเมืองแล้วเป็น 7 ที่นั่งใครที่ครอบครัวใหญ่หารถ 7 ที่นั่งและราคาไม่แรงด้วย มาดูคันนี้เลยนะพี่หูกระจกด้านข้างนะคะตัวนี้ปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้วยค่ะคุณพี่ขานี่สวยๆเลยนะ สภาพใหม่เลย คิ้วกันศาสตร์มีมาให้แล้วทั้ง 4 บานด้วยกันนะ ที่เปิดประตูตัวนี้เป็นโครเมียมนะคะโครเมียมยังไม่ลอกเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูโครงสร้างทางประตูทางฝั่งนี้นะคะคุณพี่ ทางโครงสร้างทางประตูตรงฝั่งนี้นะคะเหลี่ยมสันตัวโน้ตชัดเจนค่ะคุณพี่ไม่มีรอยขันไขจุดแต้ม QC จากโรงงานยังอยู่เลยนะคะ สภาพเดิมนะคะคุณพี่ค่ะไม่มีการเปลี่ยนประตูมาสครับเพจด้านข้างมีมาให้ แล้วก็เหลี่ยมสันประตูตรงนี้นะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ไม่มีรอยแกะหรือรอยขันไขนะคุณพี่เห็นไหมคะ โอ้โห รถสวยขนาดนี้นะคะคุณพี่ค่ะ มาเดี๋ยวหนูให้ดูตรงนี้ นะฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะ ด้านในประตูด้านหลังทางซ้ายมือตรงนี้นะเหลี่ยมสันตัวโน้ตชัดเจนนะคะ ไม่มีรอยขันไขสภาพเดิมนะคุณพี่ รับประกันโครงสร้างนะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำกับสีมาแน่นอนค่ะคุณพี่ค่ะ ประวัติศูนย์นะและหนูชอบนะ ไฟท้ายเป็นแบบ LED สวยๆดวงโตๆอย่างนี้เลยค่ะคุณพี่คะนี่เบรกตอนกลางคืนนี่เห็นชัดมากเลยนะพี่กรอบไฟใหญ่เท่าตัวรถเลยนะพี่ ใหญ่มากๆเลยนะคะ เซ็นเซอร์ถอยหลังมีมาให้อีก 2 จุดค่ะคุณพี่ พร้อมตรงนี้นะคะ มีกล้องถอยนะคะให้ด้วยนะ กล้องถอยติดตั้งมาจากโรงงาน ตัวนี้เป็นติดตั้งเพิ่มคือกล้องบันทึกด้านหลังนะคะ โห ความปลอดภัยของเขาจัดเต็มมาก สปอยเลอร์ด้านหลังพร้อมไฟเบรกมีมาให้หล่อๆเลยนะคุณพี่นะ เดี๋ยวหนูเปิดท้ายให้ดูโครงสร้างด้านหลังนะ โอ้โห นี่คุณพี่ให้ดูนะคะ โครงสร้างที่เก็บ ฝากระโปรงด้านหลังนะคุณพี่เหลี่ยมสันตัวน็อตชัดเจนนะคะ ไม่มีรอยแกะหรือรอยขันไขนะ รับประกันตรงนี้ไม่มีชนหนักทางด้านท้ายมานะคะ โช้คอันเดิมนะคะ ของมิซูอันเดิมเลยนะคุณพี่นะ นี่ซีลยางตรงนี้ใช้งานได้ตามปกติเลย ไม่มีหลุดลอกนะคะ เหลี่ยมสันตัวน็อตตรงนี้ก็ชัดเจนนะคะ ไม่มีรอยไขโช้คก็แบบเดียวกันนะคะโลโก้อันเดิมของเขาไม่มีการเปลี่ยนมานะคะน็อตตรงนี้ก็ไม่มีรอยไขค่ะคุณพี่นี่ขนาดเป็นรถเทิร์นนะ ลูกค้าท่านเก่านี่ดูแลรถมาดีมากเลยนะคะคุณพี่ค่ะใหม่กิฟเลยนะ แล้วก็ที่เก็บสัมภาระด้านหลังเบาะสามารถปรับพับได้ถึง 2 แถวนะคะด้านหลังตรงนี้นะสองที่นั่งนี้ก็สามารถยกขึ้นไปได้นะคะคุณพี่แล้วก็เบาะด้านหลังตรงกลางตรงนี้ค่ะ สามารถปรับพับลงไปได้ เพิ่มที่เก็บสัมภาระให้มากขึ้นนะกว้างขวางบรรทุกได้เยอะด้วยนะ เครื่อง 2.4 มาค่ะ และฝั่งทางด้านนี้นะคะรอยบุบลักยิ้มไม่มีเลยคุณพี่เห็นไหมคะโอ้โหสภาพรถเดิมนะ คุ้มค่ามากๆ เดี๋ยวให้ดูเหลี่ยมสันประตูทางด้านนี้นะคะคุณพี่ ตัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยขันไขค่ะคุณพี่ ฝั่งทางขวามือด้านหลังของกลางเต็นท์นะคะ สวยเลยนะ สภาพกริบมากๆ ภายในค่ะคุณพี่เบาะตึงๆฟูๆเลยเบาะไม่มีล้มนะใหม่สะอาดสะอ้านเบาะได้เป็นสีโทนสีเบจนะคะทำให้มิติตัวรถเนี่ยกว้างขวางมากขึ้นนะคะ หน้าจอตรงกลางนะคะเขามีมาให้ด้วยนะ นี่แสงไฟได้เป็นแสงแบบ soft ๆหน่อยเนาะสีส้ม สวยมากๆเลย นะคะ ตรงเดี๋ยวพามาดูตรงประตูคนขับด้านหน้านะคะ กุญแจจะเป็นแบบกุญแจไขแบบนี้นะคะ ไม่ใช่กุญแจรีโมทนะ มาค่ะ อันนี้ทางฝั่งประตูทางด้านข้างคนขับนะคะ หนูรับประกันเลยนะคะ ตัวน็อตไม่มีการเปลี่ยนค่ะคุณพี่สภาพเดิมแท้จากโรงงานแน่นอนนะคะ ให้คุณพี่เห็นทั้งโครงสร้างรอบๆเลยนะคะ แล้วก็สครับเพจด้านข้างมีมาให้นะ นี่ฝั่งนี้ก็เหมือนกันค่ะคุณพี่ ตัวน็อตไม่มีรอยแกะเลยเห็นไหมคะ สภาพสวยมากเลยนะคันนี้ นะแล้วก็เบาะนะคะ ที่นั่งตรงนี้โหพี่สวยมากมีที่พักแขนให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เบาะฟูมากนะคะ feel เหมือนนั่งแบบเบาะรถตู้ เดี๋ยวหนูพับเบาะตรงนี้นี่ที่พักแขนตรงนี้ให้ นะคะนั่งสบาย feel เหมือนขับรถตู้แล้วก็มีที่พักแขนด้านข้างตรงนี้ให้ด้วยนะคะคุณพี่ขาเป็นมินิแวนไซส์เล็กน่ารักจริงๆนะ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้นะคะ เครื่องเงียบมากเลยเห็นไหมคะลูกค้า เครื่องเงียบมากเลยนะคะแล้วก็ให้ดูนะคะ ตัวนี้ถึงเป็นปี 0708 แต่เลขไมล์ถือว่ายังน้อยนะคะ ใช้งานเฉลี่ยคือน้อยมากๆนะ เลขไมล์เท่านี้นะคะคุณพี่นะ นะแล้วก็เครื่องเสียงตัวนี้นะคะ ได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนด้วยนะคะ สามารถรับ FM AM ได้บลูทูธได้นะคะคุณพี่เห็นไหมคะเขามี Navigator ให้ด้วยนะ อัปเกรด อัปเกรดนะ รถปี 0708 แต่มี Google Map ให้แล้ว คุ้มมาก โอ้โห ฟังก์ชันจัดเต็มเลย แอร์เย็นฉ่ำถึงใจเลยค่ะคุณพี่ค่ะ ตัวนี้เป็นแอร์อนาล็อกนะคะ คอนโซลตรงกลางสวยๆ เกียร์ออโต้นะ สภาพใหม่มากเลย โห นั่งสบายมากเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะที่หนูบอกว่าเป็นกระจกมองหลังนะคะ ตัดแสงแบบออโต้ มีกล้องบันทึกหน้าหลังให้ในตัว ออปชั่นครบเลยนะคะ นี่กระจกสองหน้ามีมาให้ครบๆเลยนะคะในส่วนตรงนี้เดี๋ยวกางเต็นท์จะพาไปชมเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่านะคะ ว่าเครื่องจะใหม่สะอาดสะอ้านเหมือนตัวรถรอบคันไหม ปึ๊บ อ่ะนี่คือสภาพเครื่องยนต์นะคะ สภาพเดิมของเขาเลยค่ะคุณพี่ ตัวเครื่องไม่มีการเปลี่ยนยกมานะคะ เครื่องเดิมแท้จากโรงงานเลยค่ะคุณพี่ค่ะ ตัวเครื่องเนี่ยคือ ถามว่าปี 07 เนี่ย สภาพเครื่องยังโอเคมากเลยนะคะ เครื่องยังใหม่อยู่เลย ไม่มีแบบเหมือนคราบน้ำมันเลอะเทอะหรือคราบสนิมที่มันกัดกร่อนอะไรตรงนี้ไม่มีนะพี่สภาพเดิม ยังสวยอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวดูแลเรื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่นะคะ และรับประกันนี่ที่หนูบอกว่าเครื่องเดิมใช่ไหมพี่ ดูจุดแต้ม QC จากโรงงานยังอยู่เลยค่ะ จุดสีชมพูตรงนี้นะคะ นี่อะไรเดิมค่ะคุณพี่สวยมากๆเลย และให้ดูเหลี่ยมสันตัวน็อตนะคะ ทางฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะคะ ไม่มีรอยขันนะคุณพี่ อุปกรณ์โครงสร้างเดิมนะคะกรอบไฟไม่มีรอยแตกคานด้านหน้า ตรงนี้เห็นได้ชัดมากเลย ไม่มีบิดเบี้ยวคานเดิมๆนะคะ ของแท้แน่นอนนะคุณพี่นะ อุปกรณ์ชิ้นส่วนเดิมนะคะ ไฟด้านหน้าตรงฝาขวามือตรงนี้นะคะ ก็ไม่มีรอยแตกเหมือนกันนะคะเหลี่ยมสันตัวน็อตตรงนี้นะคะ ก็ไม่มีรอยไขเนี่ยจับได้เลยรูดๆให้ดูนะคุณพี่ ฝากระโปรงด้านหน้านะคะ ตัวนี้นะคะซีลยางโหแน่น ๆ ไม่มีเปื่อยนะพี่ใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ แผงกันความร้อนด้านหน้าไม่มีฉีกขาดค่ะพี่สภาพโอเคมากเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวย้ำสเปคคันนี้กันอีกทีนะคะ ใครที่กำลังตามหารถครอบครัวราคาไม่แรงหนูแนะนำคันนี้เลยนะคะโอ้โหคุ้มมากๆนะคะ เป็นเจ้าตัว Mitsubishi นะ Space Wagon ค่ะ ปี 2007 จดทะเบียน 08 นะคุณพี่นะคะ ราคาเพียง 179,000 บาท ซื้อสดคันนี้ไม่มีแวตใครที่เห็นคลิปนี้แล้วนะคะ สนใจอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมของตัวรถคันนี้นะ ติดต่อมาช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวกางเต็นท์ส่งข้อมูลให้เร็วๆเลยค่ะคุณพี่สำหรับวันนี้ค่ะคุณพี่อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ากางเต็นท์จะมีรถอะไรเข้ามาใหม่อัปเดตให้คุณพี่ได้รับชม อย่าลืมรอดูกันเลยนะคะสำหรับนี้กางเต็นท์ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย